เชื่อว่าสายฝอหลาย ๆ คนคงเคยเจอเหตุการณ์ที่ว่าอยู่ๆฝอก็ไม่ตอบข้อความไม่วิดีโอคอลมันหมายความว่ายังไงทำไมเขาเงียบไปคะเรารู้สึกสับสนเจ็บปวดงุนงงนะที่เราเรียกว่ายืนงงในดงฝอนี่ก็ว่าได้ค่ะมันมีเหตุมันมีสาเหตุมาจากอะไรเรามาดูกันค่ะคุณอาจทำให้เขารู้สึกกดดันหรือเปล่าหากเขาอยู่ในช่วงที่ต้องการพื้นที่หรือเวลาส่วนตัวการพยายามให้เขาพูดคุยอาจทำให้เขารู้สึกกดดันและอึดอัดซึ่งทำให้เขาถอยห่างออกไปมากขึ้นค่ะนะอย่าทำข้อต่อไปค่ะแสดงถึงความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ค่ะ การเร่งรัดให้เขาพูดหรือตอบข้อความของคุณเช่นเราเป็นอะไรกันคุณรักฉันเหมือนเดิมหรือเปล่าตรงนี้ก็จะทำให้เขารู้สึกว่า คุณทำไมเป็นคนที่ insecure นะได้ยินฝอหลายคนพูดซึ่งเรา insecure เนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากเอ่อ เขาเรียกอะไรประสบการณ์ที่ผ่านมาของเราหรือว่าเป็นที่นิสัยของเราอะไรก็แล้วแต่ค่ะตรงนี้อย่าทำค่ะข้อต่อไปนะคะ อาจเป็นการไม่เคารพพื้นที่ส่วนตัวค่ะการที่คุณพยายามไปชวนเขาคุยเนี่ยเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวเขาต้องการอยู่เงียบๆในชีวิตของเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องงานเรื่องครอบครัวเก่าซึ่งตรงเนี้ย เขากำลังกลุ้มใจไม่สบายใจเขาไม่มีอารมณ์คุยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องพยายามไปชวนคุยนะคะ ข้อต่อไปค่ะทำให้ความสัมพันธ์ตึงเครียดค่ะการพยายามชวนให้เขาคุยในช่วงเวลาที่เขาอาจกำลังมีปัญหาส่วนตัวนะหรือมีความเครียดอาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ตึงเครียดขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ในระยะยาวคือการที่เราไปกดดันเราไปทำให้มันตึงเครียดอะโดยที่เราไม่เข้าใจฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ตรงปัญหาตรงนี้มันทำให้รักระยะทางไกลรักออนไลน์เนี่ยพังไว้มากนักต่อนักแล้วดังนั้นทุกคนจะต้องใจเย็นๆค่ะจะต้องเข้าใจว่าเวลาไหนที่เราควรคุยเวลาไหนที่เราควรเงียบแสดงความเข้าอกเข้าใจเขาโดยการพูดว่าเอ่อคุณอาจจะต้องการเวลาส่วนตัวเอ่อจะถ้ามีอะไรก็ติดต่อกลับมานะฉันอยู่ตรงนี้ข้างคุณเสมอเราสามารถที่จะใช้คำพูดสวยๆแบบนี้ คือมันไม่ได้เฟกนะแต่มันทำให้คนฟังเขารู้สึกว่าเราให้พื้นที่ส่วนตัวเขาถ้าใครต้องการเรียนรู้มากขึ้นคุณไปดูเลย The Charming of Chatting ค่ะจะตอบโจทย์คุณทุกอย่างคอร์สนี้จะทำให้การสนทนาของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณประสบความสำเร็จค่ะ ข้อต่อไปนะคะควรให้เวลาและโอกาสกับเขาค่ะ หากเขาเงียบหรือไม่ใส่ใจเหมือนเดิมอาจเป็นเพราะเขากำลังใช้ความคิดกับปัญหาบางอย่างนะเขาต้องการเวลาและพื้นที่ในการจัดการปัญหาของเขาการให้เวลาเขาและคิดตัดสินใจว่าควรทำอย่างไรต่อไป ซึ่งตรงนี้ถ้าใครไม่เข้าใจแล้วไปทำพังทำพลาดนะคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่คุณก่อร่างความสัมพันธ์มา มันเสียเวลาเปล่าถ้าคุณอยากรู้มากขึ้นไปดูใน The Charming of Chatting ค่ะจะตอบโจทย์คุณทุกอย่าง